ในที่สุดเขาก็กลับมา นี่คือ ASUS TUF Gaming A18 โน้ตบุ๊กจอใหญ่ไซส์ 18 นิ้วในราคาจับต้องได้ เขามาพร้อมกับขุมพลัง Ryzen 7 260 แล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็นตัว RTX 5050 จะเป็นยังไง ไปดูกัน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับมาแห่ ASUS TUF จอใหญ่ๆเนี่ยห่างหายไปนานมากนะครับ เรียกได้ว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าเขามีหรือเปล่านะครับก่อนหน้านี้แต่ว่าโน้ตบุ๊กจอไซส์ 18 นิ้วเนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่หายากมากๆ โดยปกติในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยเขาจะมี 13.3 นิ้ว 14 นิ้ว 15 นิ้ว 16 นิ้วอะไรประมาณนี้นะครับ ใหญ่สุดๆก็ 16.1 หรือ 17 นิ้วนะครับ แต่โน้ตบุ๊กตัวนี้ครับ โอ้โห ใหญ่เท่านี้ เครื่องนี้เป็นตัว TUF Gaming A18 ในรหัสซีรีส์ FA808UH นะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นจอ 18 นิ้วนะ แล้วก็ความละเอียดเนี่ย 2.5K เขาเป็นหน้าจอแบบ 16:10 นะอันนี้คือบอกเลยว่าจอจัดเต็มมาก เท่านั้นยังไม่พอจอตัวนี้เป็น Panel IPS แล้วตัวอัตรา refresh rate 240 โอ้โห คือแบบหน้าจอลื่นๆเลยนะ แล้วก็ response time ค่อนข้างต่ำมากนะครับ เรื่องค่าทรงค่าสีอะไรต่างๆเนี่ย sRGB 100% นะครับ มี G-Sync มี Mux Switch มีอะไรต่างๆ มาให้ เรียกว่าหน้าจอเนี่ยจัดหนักจัดเต็มอ่ะ ด้านบนตรงนี้ครับ จะมีในส่วนของตัวกล้องเว็บแคม แล้วกล้องที่เขาให้มาเนี่ย ไม่ใช่ 720p นะครับ ตัวนี้เป็น 1080p IR Camera รองรับฟังก์ชัน Windows Hello ด้วยนะครับ ก็คือใช้คำพูดว่าใส่ทุกอย่างมาสุด ใส่ทุกอย่างมาเต็ม max จริงนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้อ่ะทีนี้ก่อนที่จะไปดูอย่างอื่นเรามาดูด้านหลังกันก่อนละกัน ด้านหลัง ASUS เนี่ยถ้าเราลองสังเกตดูดีๆรุ่นใหม่ๆนะครับเขาจะเน้นความเรียบความ clean ความสะอาดมากขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าฝาด้านหลังมันจะเรียบเนียนมาก แล้วก็มีในส่วนของตัวโลโก้ TUF ดูสวยงามนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวบานพับครับอยู่ 2 ฝั่งด้วยกันดีไซน์เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะสำหรับในส่วนของตัวซีรีส์ 18 นิ้วนะครับแล้วก็ในส่วนของช่องระบายความร้อน เราจะเห็นว่าโอ้โห ยาวมากคือสุดขอบทางและเท่าที่ผมลองดูนี่คือน่าจะเป็น heatsink จริงทั้งแถบด้วยนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะยกชุดระบายความร้อนของเจ้าตัว G Series มาเลยก็ว่าได้นะ ที่มันเป็นพวกสกาอะไรพวกนี้ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราลองแกะดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนที่จะแกะขอมาดูตัวนี้นิดนึงก่อนละกันคีย์บอร์ด เครื่องนี้คือใหญ่สะใจ โอ้โห หน้าจอกาง 180 องศาได้ และนี่ครับคีย์บอร์ดใหญ่สะใจมาก มีในส่วนปุ่ม numpad มีปุ่มทุกอย่างเรียกว่าให้มาครบครันปุ่มมัลติมีเดียอะไรต่างๆ มีทั้งหมดนะครับ อันนี้คือมีครบเลยนี่ เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรต่างๆ มีมาให้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว ASUS Support ตัว Touchpad อันนี้คือขอชื่นชมเลยโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ใหญ่จริง แล้ว Touchpad เขาให้มาแบบไม่กักนะครับ ให้มาแบบเหลือพื้นที่เยอะมากในการใช้งานทำให้เราใช้งาน Touchpad เนี่ยได้ค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตรงนี้ครับ ชื่อรุ่น ASUS TUF Gaming A18 นี่สเปคหน้าจออย่างที่บอก 2.5K 240 Hz แล้วก็ตัวแรมตัวนี้นะครับเป็น DDR5 ซึ่ง ASUS TUF เครื่องนี้เนี่ยเขาใช้แรม DDR5 32 กิกคือใส่ 16x2 มาให้จากโรงงาน bus 5,600 นะครับ เป็นแรมแบบ SO-DIMM ตัวนี้ที่บอกไป IR Camera นะครับ รองรับ Windows Hello ตัว PD Charge เครื่องนี้มีนะครับ นี่เห็นสติกเกอร์ตรงนี้ไหม USB 4 PD Charge 100 วัตต์ อันนี้คือโหดมากนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว Mux Switch ที่เอาไว้สลับการ์ดจอ on CPU กับตัวการ์ดจอแยกนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพัดลมครับ นี่เขาบอกว่าเป็นพัดลม Generation ใหม่แล้วนะครับ ระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็แปะสติกเกอร์ AMD Ryzen 7 เอาไว้ โอ้โห เครื่องนี้แบบใส่มาสุด ใส่มาสุด ใส่มาสุดทุกทางนะครับ อ่ะ ด้านขวา อันนี้ผม love สำหรับ ASUS อยู่แล้ว แทบจะไม่มีที่ตินะครับ ในเรื่องของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อ USB Type A 2 ช่องอยู่ด้านขวามือนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฝั่งซ้ายมือครับ จะมีในส่วนของตัวสายแลน RJ45 1 ช่องนะครับ มีตัวพอร์ต HDMI นะครับ มีตัว USB Type C ที่เป็น USB 4 นี่มีมาให้ 1 ช่องนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งจะเป็น USB Type C ที่เป็น 3.2 Gen 2 2 ช่องนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้ประสิทธิภาพเต็มที่เสียบช่อง 4 ถ้าอุปกรณ์รองรับ 4 แต่ถ้าสมมติอุปกรณ์ไม่ได้รองรับ 4 เสียบช่องไหนก็เหมือนกัน เพราะว่าอีกตัวหนึ่ง 3.2 Gen 2 อันนี้ก็ถือว่าแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว USB Type A กับตัวแจ็ค 3.5 มิลเอาไว้เสียบหูฟังไมโครโฟนอีก 1 ช่องนะครับ ก็เรียกได้ว่าพวกพอร์ตการเชื่อมต่อให้มาค่อนข้างครบนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการอัปเกรดด้านหลังเครื่องทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะ แต่ถ้าสมมติมองด้วยตาเปล่าตรงนี้ใหญ่มากเนี่ยพัดลม 2 ตัวแล้วพื้นที่การระบายความร้อนแบบจัดเต็มโคตรๆเอาเป็นว่าลองแกะเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าด้านในอัปเกรดอะไรได้บ้างไปดูกันครับ อ่ะเปิดฝาหลังออกมาเสร็จเรียบร้อยครับ ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีการเรียกว่าบุในส่วนของตัวทองแดงเอาไว้นะเพื่อกันความร้อนมันแผ่เยอะเกินไปเนาะแล้วก็มีช่องระบายความร้อน มีในส่วนของตัวเสริมแบตเตอรี่ต่างๆ มีเอาไว้ทั้งหมดนะครับทีนี้ไส้ในของเครื่องตัวนี้กันดีกว่าโอ้โหงานแน่นมาก ถ้าสมมุติไม่บอกว่านี่คือซีรีส์ TUF ผมคิดว่านี่คือ ROG Strix นะครับมี heat pipe 4เส้นลากยาวขดไปมานะครับพัดลมมี 2 ตัวด้วยกัน แล้วก็ heatsink ระบายความร้อนถ้าลองดูดีๆจากด้านนี้ปื๊ดยาวมาทั้งแถบนะครับคือแบบ heatsink ตัวกระจายความร้อนอ่ะเขามียาวตลอดทางนะทำให้การเป่าความร้อนเนี่ยทำออกมาได้ดี แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่เหมือนกับรุ่นพี่ก็คือ ถ้ารุ่นพี่เขาจะเป็น3พัดลมเขาจะมีพัดลมตรงนี้อีก1ตัวนะแต่ว่าตัวนี้ไม่มีพัดลมตัวจิ๋วเพื่อช่วยดันความร้อนตรงนี้ออกไปนะแต่ว่าสเปคเท่านี้กับ heatsink ขนาดนี้ผมคิดว่ามันเหลือเฟือเพียงพออยู่แล้วนะครับแล้วก็แรมอย่างที่บอกติดตั้งมาให้แล้ว 16 กิกจำนวน 2 ตัวนะครับเป็น 32 กิกอยากจะอัปเกรดใส่ 64 ก็สามารถทำได้ M.2 มีติดตั้งมาให้แล้ว 1 ตัวนะครับ อันนี้เป็นแบบ 512 กิกนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลไป ฝั่งนี้มีช่องว่างอีก 1 ช่องนะครับ สามารถอัปเกรดใส่ได้นะครับ จะอยากจะซื้อ 2 เท 3 เท 4 เทมาใส่ สามารถใส่ได้เลยเนาะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ตัวการ์ด Wi-Fi ครับ รองรับ Wi-Fi 6E นะครับ อันนี้ Triple Band อันนี้ใส่ได้สบายๆ แล้วก็ Bluetooth เนี่ยเป็นเวอร์ชัน 5.3 ด้วย ทีนี้อีกหนึ่งสิ่งที่เครื่องนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ASUS TUF เครื่องนี้ใส่แบตเตอรี่แบบไม่กักเลย ดูแบตเตอรี่ 90 วัตต์อ้าว โอ้โห เห็นแบตใหญ่ ๆ อย่างนี้ ผมก็เลยจับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับ ไปตั้ง station ทดสอบกันเลยครับ เปิด YouTube ต่อ Wi-Fi 6 เปิดเสียง 50%เปิดแสง 50%แล้วก็ตั้งโน้ตบุ๊กทิ้งเอาไว้ครับ นี่คือเวลาที่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ทำออกมาได้ครับ กับแบตเตอรี่ 90 วัตต์อาวก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใช้งานได้น่าจะเพียงพอ ถ้าไม่พอจริงๆ ก็ใช้งานในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ USB Type C ในการชาร์จแบตเตอรี่ได้ เพราะว่ารองรับ PD Charge 100 วัตต์กันเลยทีเดียวเชียว และต่อมานะครับในอุปกรณ์ภายในเครื่องเนี่ยก็จะมีลำโพงด้านซ้ายด้านขวา ตัวนี้ก็จะเป็นเสาอากาศ antenna รับ Wi-Fi เนาะแล้วก็ตรงบริเวณนี้เป็นพื้นที่ว่าง คือพูดง่ายๆว่าพอมันเป็นโน้ตบุ๊ก 18 นิ้วอ่ะมันเหลือที่ในการยัดอุปกรณ์เยอะมากๆ แต่อุปกรณ์มันไม่ได้ใหญ่ไง และเครื่องนี้เขาไม่จำเป็นต้องยัดให้เต็ม ยัดให้เต็มมามันก็หนักนะครับ เครื่องนี้จอ 18 นิ้วนะครับ น้ำหนักแค่ 2.6 กิโลเท่านั้นสำหรับผมผมถือว่าไม่หนัก เพราะผมเคยใช้โน้ตบุ๊ก 17 นิ้วนะครับ 2.9 กิโลมาแล้ว ตัวนี้ 18 นิ้ว 2.6 กิโลถือว่าเบามากสำหรับโน้ตบุ๊กไซส์ 18 นิ้ว เพราะว่าอย่าลืมจอมันใหญ่มากๆ โอเค ประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัวการอัปเกรดทีนี้เราไปลอง test ความแรงกันดีกว่าครับว่าเครื่องตัวนี้โหดแรงเย็นหรือเปล่า เพราะมันเป็นแค่ RTX 5050 แต่แอบกระซิบนะครับ เครื่องนี้ 50,990 บาท เอาเรามาดูสเปคกันนะครับ เครื่องนี้เนี่ยเขาจะใช้ตัว Ryzen 7 รหัส 260 นะ ก็เป็น CPU รหัสตัวใหม่เลย เป็นตัว Hawks Point นะครับผม ในส่วนของตัวนี้จะเป็นแบบเทคโนโลยี 4 นาโนนะครับ Max TDP จะอยู่ที่ 45 วัตต์ด้วยกันนะครับ เป็น CPU 8 Core 16 Thread แล้วก็ในส่วนเมนบอร์ดตัวนี้รองรับแค่ PCIe 4.0 เท่านั้นเนาะ ในส่วนของตัว RAM เครื่องนี้ถือว่าให้มาสุดไม่ต้องไปอัพแล้วเป็น DDR5 32 GB นะครับ bus ความเร็วจะอยู่ที่ 5,600 ด้วยกันเนี่ยใส่มา 2 ตัวอย่างที่แบบตอนแกะเครื่องให้ดูเนาะ ต่อมาในส่วนของตัวการ์ดจอครับ อันนี้ก็คือเป็นพระเอกของงานวันนี้เลยดีกว่า RTX 5050 หลายคนน่าจะได้ดูรีวิวของตัวโน้ตบุ๊กไปแล้ว แล้วก็เดสก์ท็อปกันไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการ์ดจอแบบเรียกว่าสายหมกแล้วกัน มันคือ 4050 บวก Multi Frame Gen เข้ามานะครับทำให้ค่อนข้างแรงเลย ในส่วนของตัว GPU clock อยู่ที่ 1807 ในส่วนของตัว Memory อยู่ที่ 1,500 แล้วก็ RAM การ์ดจะอยู่ที่8 GB ด้วยกันนะครับ ซึ่งตัว RTX 5050 ตัวนี้นะครับ Max TGP ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 115 วัตต์เลย เอ้ย อันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกใส่กราฟิกรุ่นสูงมาแต่ว่า TGP โดนจำกัดเยอะ มันก็ไม่แรงนะ ดังนั้นเดี๋ยวรอดูกันว่าเจ้าตัว RTX 5050 มันจะแรงหรือเปล่า ส่วนความแรงของตัว CPU นะครับ Single Thread ตัวนี้จะอยู่ที่ 702.8 Multi Thread จะอยู่ที่ 7,289.2 แต้มด้วยกันนี่ เรียกว่าแรงเหลือๆ ใช้งานได้สบายนะครับ แล้วก็ในส่วนตัว SSD อันนี้ผมบอกก่อนนะ ค่า read จะอยู่ที่ 6,340 ค่า write จะอยู่ที่ 144 นะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่า เฮ้ย แล้วถ้าพื้นที่มันไม่ได้เต็มล่ะพี่ ค่า write มันจะวิ่งนี่เลยครับ 4,414 นะครับ แล้วก็ 135 ตามลำดับ แต่ว่าอันนี้ผมมีผล test ให้ดูแบบ 2 อย่างเลยก็คือตอนใกล้เต็มกับตอนที่ใช้งานแบบพื้นที่เหลือนะครับ ความเร็วมันก็จะแตกต่างกัน แต่ว่า SSD ตัวนี้ค่า read ค่อนข้างแรงมาก 69.28 กันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัวความแรงอย่างเช่นตัว Geekbench 6 นะครับ Single Core ได้ที่ 2,659 แล้วก็ Multi Core อยู่ที่ 13,247 แต้มนะครับ ในส่วนของ V-Ray สายทำงานครับ คะแนนอยู่ที่ 554 แต้มนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Cinebench R23 นะครับ 17,962 แต้ม แล้วก็ Single Core อยู่ที่ 1,778 แต้มด้วยกันครับ ในส่วนของตัว Cinebench 2024 ครับ Multi Core อยู่ที่ 1,020 แล้วก็ Single Core อยู่ที่ 105 แต้มนะครับ ในส่วนของตัว PC Mark 10 ครับ ได้คะแนนไปถึง 8,000 8,000 เลยนะ 8,097 แต้ม อันนี้คือโหดมาก โหดเพราะอะไรกันครับเนี่ย การ์ดจอที่มันมี Multi Frame Gen นี่มันแรงจริง ๆ นะครับ PC Mark 10 8,000 แต้มนี่หาดูได้ยากมากสำหรับโน้ตบุ๊กแบบสเปคประมาณนี้แต่ว่าเครื่องนี้ทำออกมาได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว 3D Mark Fire Strike ครับได้คะแนนถึง 25,068 แต้ม Time Spy อยู่ที่ 1117 แต้ม Street Nomad นะครับ 2,247 แต้ม Speedway 2,419 แต้ม Port Royal 6,011 แต้ม Night Raid 63,074 แต้ม และในส่วนของความแรง CPU Profile นะครับ Max Thread เนี่ยได้ถึง 8,186 แต้มด้วยกัน แล้วก็ One Thread เนี่ยจะอยู่ที่ 1,020 แต้มนะครับ อันนี้ก็ถือว่าแรงมาก ๆ เลยสำหรับเครื่องตัวนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าว่า เฮ้ย ถ้าสมมติเราโน้ตบุ๊ก gaming จอ 18 นิ้วใหญ่ ๆ มาตัดต่อเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ ลองดูการตัดต่อกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น Premiere Pro 2025 นะครับ อ่ะผมลอง preview ดูปุ๊บ มีอาการสะดุดเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็ยังสามารถ preview ได้นี่โอเคอยู่นะครับผมอ่ะจำไปเล่นมาปั๊บได้ประมาณนี้นะครับผมอ่ะจำมาปั๊บเล่นปั๊บ โอเค อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นคลิป 4K นะครับ ความยาวประมาณสัก 12-13 นาที เดี๋ยวเราจะมาลอง render กันดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เป็นแบบ Match Source H264 ลอง Export แล้วลองดูกันครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในการ render คลิป 4K กันครับ นี่แหละครับ เวลาในการ render อยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงพอดิบพอดีนะครับ อันนี้เรารอจนถึง 2%เนาะแล้วก็ถ้าสมมติข้าม 2%ไปเวลามันจะค่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆเนาะก็ดังนั้นตัดต่อคลิป 4K ได้ไหมเครื่องนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้แนะนำเนี่ยสัก Full HD อะไรอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะกว่านะครับ หรือเป็นคลิปสั้น 4K อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ข้อดีของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเลย จอ 18 นิ้วใหญ่เต็มตาครับ เอาเรามาลองดูเกม Monster Hunter Wilds กันนะครับ เราจะลองแบบ 2K เลยคือสุดจอเลยจอมันมาใหญ่เราก็ต้องการความละเอียดสูงใช่ไหม2560คูณ1600 นะครับ แล้วก็ Graphic Setting อันนี้เราจะปรับระดับ High ไว้เลยนะครับ Frame Gen เปิดนะครับ Upscale Mode เป็นแบบ Balance นะครับ Ray Tracing ปิดนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะเล่นไหวหรือเปล่า อ่ะ ไปครับ นี่เลยครับ เปิดมา frame rate อยู่ 80 กว่า frame rate ถึง 90 กว่านะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ในส่วนของตัว CPU ครับ run เต็ม ๆ ครับ 5.1 กิก อย่างที่ผมบอกอะ CPU AMD เครื่องนี้ถือว่าแรงโคตรนะครับ การใช้ความร้อน อุ้ย 81 องศา สบาย ๆ นะ แล้วก็ในส่วนของการกินไฟอยู่ที่ 42.5 วัตต์ด้วยกันนะ แล้วก็แรมเครื่องนี้ใช้อยู่ประมาณ 21-22 กิกนะครับ ในส่วนของตัว GPU ครับ ไปถึงแบบ 60 องศา แล้วก็กินไฟอยู่ประมาณ 73-75 วัตต์ อันนี้ก็ถือว่า run ขึ้นมาอาจจะยังไม่สุด TGP ที่เครื่องนี้เขาเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแรมของการ์ดจอเนี่ยใช้เต็ม 7.6 กิกนะครับ frame rate ก็ 80-90 บวกลบกันไปนะครับ ก็ถือว่าลื่นๆ เล่นได้ 2K เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดูกันครับว่าสรุปจบ average frame จะอยู่ที่เท่าไหร่ไปดูกัน average frame นะจะอยู่ที่ 24 frame rate ด้วยกัน โอ้โห เรียกได้ว่าเล่นได้สบายๆ เดี๋ยวไปลองดูเกมต่อไปกันครับ ลองดูกับเกม Black Myth Wukong อีกเกมหนึ่งนะครับ ปรับเป็นแบบ 2K 2560 คูณ 1600 เลย แล้วก็เกมนี้มันรองรับ Multi Frame Gen แบบ 4 เท่านะครับ เพราะว่าอย่างที่บอก RTX 5050 แต่ว่ามันมี Multi Frame Gen มันก็เลยแรงนะครับ ซึ่งเกมนี้เราจะตั้งกราฟิก preset เป็นระดับ High ไว้นะครับ อ่ะ ลองไปดูกันครับ นี่ครับ เปิดมา 144 frame rate โอ้โห อย่าลืมนะ 2K นะ คือแบบ เฮ้ย พอมันเป็นการ์ดจอ 50 ซีรีส์นี่มันแรงแบบก้าวกระโดดมาก ๆ นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าก็ขอบคุณพวกฟังก์ชัน Multi Frame Gen ด้วย เพราะว่าถ้าสมมติไม่มี Multi Frame Gen ระดับ 4x เนี่ย frame rate มันจะไม่ได้เท่านี้นะ ถ้าสมมติเป็น frame gen ทั่วไปเงี้ย frame rate หาร 2 เลย เกมนี้จะได้อยู่แค่ประมาณ 70 กว่าเฟรม แล้วถ้าสมมติปิด frame gen เนี่ย ก็เหลือ 30 กว่าเฟรมเท่านั้นนะครับ ซึ่ง CPU ก็แรงมาก รันแบบ 5.1 แช่ ๆ เลย กินไฟ 28 วัตต์นะครับ ซึ่งเกมนี้ Black Myth Wukong การ์ดจอไป 83 วัตต์แล้ว อันนี้ก็ถือว่าแรงมาก ๆสำหรับระดับ 2K เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดูกันครับว่า Average Frame จะอยู่ที่เท่าไหร่กันป่ะ 148 frame rate ด้วยกันนะครับกับ RTX 5050 โอ้โห TUF เครื่องนี้ไม่ผิดหวังจริงๆ ถึงแม้ว่าตอนแรกผมจะแบบ เฮ้ย คิดว่ามันแพงเกินไปเปล่าสเปค แต่พอเจอความแรงระดับนี้ เหลือกินเหลือใช้ครับ เอามาลองต่อกับ Delta Force นะครับ ปรับเป็นแบบ 2K 2560คูณ1600 นะครับ แล้วก็ปรับกราฟิก preset นะครับ แบบ Ultra เลย แล้วก็ในส่วนของตัว DLSS เปิดนะครับ Balance Mode แล้วก็ Frame Gen เนี่ย เปิด on ไว้นะครับ 120 เฟรม โอ้โห แล้วดูความร้อน 72 องศา CPU 70 องศา โอ้โห การ์ดจอ 69 โอ้ เย็นจัด แรงก็แรง เย็นก็เย็นนะครับผม นี่ ไปครับ ลุยยาวครับ เรียกว่าเล่นลื่น ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย เดินลื่นไปลื่นมาสักพักหนึ่งรับรองเดี๋ยวก็ลื่นหัวแตกครับ นี่ตุ๊ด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 ใครจะหัวแตกก่อนนนมันหัวแตกก่อนเรายังไม่แตกนะครับผม ไปดูด้านขวามือ 130 เฟรม RTX 5050 ใครบอกไม่แรงนี่ ดูคลิปนี้ไว้ครับ นี่มันคือ 5050 ที่เปิด frame gen ได้นะครับผม โอ้ เหลือกินเหลือใช้นะครับ เหลือกินเหลือใช้ โอ้โห เกือบเกือบ ไม่แรงจริงยิงไม่ได้นะเนี่ย โอ้ผมว่าโอเค แล้วพอมันเป็นหน้าจอโน้ตบุ๊กแบบ 18 นิ้วอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ คือเล่นเกมแบบเต็มตาดีนะครับ มันดูแบบมองใหญ่เต็มจอเต็มตา แล้วก็การกินไฟอยู่ประมาณนี้นี่ 80บวก30 ก็เท่าไหร่ละ110 กว่าวัตต์แล้วนะครับ ได้สบาย ๆ เลย โอเค โอเคมาก ๆ แรม 16 กิกใช้ไปเท่านี้นะครับ CPU วิ่ง 5.1 ถือว่าผ่านเลย อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองเกม Triple A อีกสักเกมหนึ่งอย่างเช่นเกม Spider-Man แล้วกันไปดูกันครับ อ่ะเรามาลองดู Spider-Man กันต่อนะครับ เกมนี้ปรับ Full Screen 2K Plus นะครับ Reflex Low Latency On บวก Boost นะครับ กราฟิก Set Medium นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย บอกก่อนเกมนี้มันรองรับในส่วนของตัว Frame Gen เปิดสุดเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็ Upscale เป็นแบบ Transform นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ frame rate ที่ทำออกมาได้ 150 เฟรม โห แล้วทำไมพี่ถึงปรับ medium เหรอพี่ พี่ก็ปรับ very high หรือ high ไปไม่ได้เหรอ เพราะเฟรมยังได้เยอะอยู่เลย อันนี้ผมพูดจากใจเลยครับ ถ้าสมมุติปรับเป็น high หรือ very high เนี่ย frame rate มันจะเหลืออยู่แบบไม่ถึง100เฟรม แต่ไอประมาณแบบ 90 เฟรม 100 เฟรมนิด ๆ อะไรประมาณนี้ผมลองเล่นแล้วมันรู้สึกมันหน่วงหน่วงๆมันเวียงเวียงเวียนหัวไม่ค่อยแนะนำนะครับ เครื่องนี้ปรับ medium Spider-Man 2 เล่นได้ครับ 140-150 เฟรม ผมจะแนะนำประมาณแบบค่า setting ที่มันเล่นได้จริงแล้วกันเนาะ ต่อให้เลขเฟรมมันเยอะแต่ถ้ามันเล่นได้ไม่จริงผมก็ไม่อยากแนะนำสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อันเนี้ยถือว่าเล่นได้ ฟู สบายเลยนะครับ โอ้โห แต่แรมเครื่องนี้เดี๋ยวนี้ใช้เยอะจริงนะ เครื่องนี้คิดถูกมากที่ ASUS ให้มา 32 กิกนะครับ เพราะว่าเนี่ยเขาใช้ไปแล้ว 20 กิกอะ20 กิกเลยนะครับ โอ้โห แต่ความร้อนถือว่าเกมนี้จัดการออกมาได้ดี การ์ดจอ 60 องศา CPU 70 องศา ถือว่าเย็นมากสำหรับ Spider-Man 2 ครับ ประมาณนี้ ใครที่มองหาเจ้าตัว TUF Gaming จอยักษ์ๆใหญ่ๆ เครื่องนี้ตอบโจทย์แน่นอน ไปยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว ASUS TUF Gaming A18 แหมตอนแรกผมเชื่อได้ตอนที่บอกราคาไปก่อนไป test เนี่ย หลายคนอาจจะตกใจ RTX 5050 กับ Ryzen 7 260 มันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ แต่พอผม test ออกมาครับ 5050 ที่ออกมาเนี่ย ประทับใจมาก และคือแบบเขาให้ตัว TGP เนี่ย 115 วัตต์ไง มันก็เลยแรงมากนะครับ เรียกได้ว่าไม่มีที่ติเนาะแล้วก็ในเรื่องของการแบบ เรียกว่าชุดระบายความร้อนอ่ะ ตอนรัดที่เราแกะดูด้านหลังเนี่ยโอ้โหให้มาแบบจัดเต็มมากนี้ก็ไม่ผิดหวังจริงๆ เพราะว่าอุณหภูมิที่ทำออกมาได้นะครับ 60 กว่า 70 ขณะเล่นเกม อันนี้คือแบบเย็นสะใจมากแต่เอาจริงๆเลย ASUS TUF เครื่องนี้มันเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบจอใหญ่ ใช้คำพูดว่าชอบจอใหญ่มากๆ 18 นิ้วหายากมาก ชอบใช้แบบโน้ตบุ๊กเครื่องเดียว ตั้งไว้ที่บ้านไม่มีจอแยก อยากจะใช้เครื่องเดียวจบเอาจอใหญ่ๆไปเลย เครื่องนี้ผมมองว่าเป็นตัวจบจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าราคามันจะดูสูงแต่อย่าลืมว่า เฮ้ย นี่จอ 2.5K นะ 240 Hz นะ IPS นะ G-Sync นะ แล้วทุกอย่างมันเล่นเกมได้หมดนะครับ ดังนั้นเครื่องนี้ถือว่าผ่านมากๆนะครับ แถมยังมีในส่วนของตัวประกัน 2 ปี On-Site Service Global ประกันนะครับ แล้วก็ Perfect Warranty อีก 1 ปี ฟรี Microsoft Office 365 อีก 1 เดือนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าให้มาแบบครบมากๆ พวกคีย์บอร์ดไฟ RGB อะไรต่างๆเนี่ยก็มีจัดเต็มเหมือนกันนะครับ และสุดท้ายเลยนะครับโน้ตบุ๊กแรงๆ เครื่องใหญ่ๆ อย่างเงี้ยเนี่ยก็ต้องคู่กับกระเป๋าเท่ๆ ใช่ไหมครับ ใบนี้เลยครับ ROG Slash Backpack 4.0 สามารถใส่โน้ตบุ๊กไซส์ 18 นิ้วได้แบบสบายๆ แถมวัสดุของเขาเนี่ยก็แข็งแรงทนทานใช้ได้จริงจังนะครับ แถมอันนี้บอกก่อนเลยนะ ช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยกระเป๋าใบนี้ทนน้ำได้อีกต่างหากนะครับ โดยราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 3,990 บาท ไม่ว่าจะเป็นสายทำงานสายเที่ยวสายเกมเมอร์ ของมันต้องมีครับ ใบนี้ตอบโจทย์แน่นอน ก็แปลว่าลองดูแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว ASUS TUF Gaming A18 ในปี 2025 ในรหัสรุ่นย่อย FA808 UH เครื่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ